ไม่ใช่ creator ที่ใช้มือถือตัดต่อ
เฮ้ย
เอาเราเจอทะเลแล้วเจอเกาะแล้วเด็กๆโอ้โห
โคตรสวย
อันนั้นที่เกาะที่เราเห็นข้างหน้าน่าจะเป็นเกาะอ่าแสมสาร นู่นอ่ะทางขวามือเราน่ะคือเกาะขาม โอเคตอนนี้เราเอารถมาจอดที่จุดจอดรถก่อนจะไป ขึ้นเรือ จอดนี่เหรอ ไปเราเดินไปขึ้น เรือกันที่ท่าเรือ
พ่อมือนึงดึงกางเกงไว้แล้ว
คนต่อคิวรอขึ้นสองแถว เพื่อจะไปขึ้นเรือ คนเยอะมากวันนี้แล้วก็การบริหารจัดการช้า เก้าโมงจะสิบโมงแล้วเราก็ยังไม่ได้ขึ้นเรือกันเลย ออกจากบ้านแหกขี้ตามันตั้งแต่กี่โมงแล้วนะ ตีห้าสี่สิบ ตอนนี้จะสิบโมงแล้วครับยังไม่ได้ลงเรือเลย จะไปที่ไหน รอนานไหมลูก
ต้นไม้ไว้ตรงกลางทะเลทำไมน่ะ
ไปลงไปเดินไป
นั่นไงมันได้กินแล้วแม่น่ะ
ตอนนี้เรานั่งเรือไปเกาะขามใช่ไหมลูก เรือไปเกาะขาม ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีได้ได้มองกล้องมั้ง ได้ เราใช้ เออ พี่นายนะ พี่นาย ป้า พี่นาย ไประวังระวัง นะ โอ้
ตกครั้งแรกเลยที่ ครั้งแรก ที่เคยไปของแล้ว
เรามาถึงแล้วเกาะขาม
นะครับ สำหรับพี่สาวคนสวย
ท่าเทียบเรือที่เกาะขาม
และตอนกลับนะครับ หรือได้เวลาแล้วนะครับนะประมาณบ่ายโมงครึ่งนะน่าจะไม่เกินนี้ ปายจะประกาศเสียงตามสายทีนึงนะครับนิสิตนักศึกษา
ถึงแล้วลูก กี่นายกันนะ ถึงเกาะขามแล้วลูก
รอก่อนนะครับรอก่อน
ปลาเป็นปลา
ไหน
ปลา
ไม่มีหรอกลูกปลาอะไร ไหน อ๋อปลาอะไรปลาลายลายปลาอะไร ไปไป ไปลูกเดินไปเลยเดินไปเลย
จากเมืองสุรา
เล่นน้ำได้ไหม
ได้สิลูกมาเล่นเราเห็นพอเห็นแล้วครับ
ใช่ยาย
อืม หืมไหนระวังอะไร
นี่บ้า
<laughs> นะระวังระวัง
เอาพี่ไปไหนวะ
โอ้ตรงนี้น่าเล่นมากเลยนะ หืม
เฮ้ยปลา
ใช่ใช่ใช่
อย่าหายใจในจมูกนะ
พ่อเห็นปลานีโม่ สองตัวที่ตรงนั้น
ไม่ใช่
เข้าไหม เอาแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นให้ให้ให้พี่กีฬาเล่นบ้างให้พี่กีฬาเล่นบ้างลูก
ไหนแย่งน้องทำไมลูก
เอาใหม่ ให้พี่กีฬาเล่นบ้าง
บอกว่าไปหาเจ้ดิ
ฮะ
ไปหาเจ้ดิ นู่นเจเจอยู่นั่นเป็นเจดูปลาอยู่ไป
ไม่ไปหรอก มันอยู่ตรงนี้
เจดำดูปลาอยู่
ปลาปลาปลาบึกก็แบบ เอ้ย เจ๊นี่ปลาบึกยักษ์ และตอนนี้เราก็ยัง วิ่งได้อยู่ และ แล้วก็นั่งเรือ แล้วเขา และลุ้น ว่าจะ เขาก็ยังหาเกาะ จะ ไม่เจอเกาะสักที่ และเห็นแต่ตอนนั้นปลาบึกอยู่ใกล้เรือเขามาก
อ้าว ได้เว้ย ยอด
ไม่กระดึกกระดึกเหมือนเหมือนถอนแล้วไปก็
ว่ายน้ำเก่ง เดี๋ยวนะ
น้ำ ทะเลที่เกาะขามใสมากครับ วันนี้น้ำใสมาก แต่คนก็เยอะมากเลยวันนี้ ที่ไหน นาย นาย ที่ไหน เอ๊ะ แต่ไปชอบเหรอใช่ไหมใช่ว่าสวยจริงเนาะ ขนาดคุณเป็นกันชอบอ่ะ ไหนมาฝั่งนี้
พี่เต้า
ที่ไหนฝั่งนี้นี่ คนที่ทยอยมาทยอยมา เอาปลาหันมองกล้องดิ เฮ้ย นายไปลูกระวังไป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  เล่นน้ำกันจนเหนื่อยแล้ววันนี้โอ้แดดร้อนมากเลย ปกป้องเหนื่อยไหมลูกไปไปนายไป ที่ไหน นายลงไปเลยไปลูกนายเลยไปลูก นายดูทางดีๆ
อืมฟังฟัง เนี่ยแงะหอยนางรมสด
หาที่ร่ม หลบก่อนปะ
ๆไม่ร้อนไม่ร้อนไม่โอ๊ย
เราไม่มีที่นั่งกันเหรอ อ่า
มานี่มานั่งนี่ ไหนนั่งนั่ง
นายมาเล่นอะไร
เจ็บนะลูก
ตอนที่พ่องงมา
คนมันจะดูดีแต่เงิน ไม่ถึงตรงไหนวะ
วันนี้เรามาเที่ยวเกาะขามกัน ตอนนี้รอขึ้นเรือกลับ อากาศร้อนมาก นู่นไงเรือมาแล้ว
เออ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  พอรอ
อ้าวเรือเรามาแล้ว ได้เวลากลับโอ้โหกองทัพมด กำลังเดินไปเรือ พี่นายปกป้อง อืม
เลิกยังคุณบอก
โหมันจะเลิกได้ยังไงปลาตลก ไอ้ป้อมนี่นะเลิกกินเบียร์
อยู่ในสายเลือด ประชด
เฮ้ยแต่ไอ้โด่งมันเลิกได้นะไอ้ป้อม
ประชด ใช่ เฮ้ยแต่ลึกอยู่นะ มันลึกอยู่นะ
อืมสวยมาก
ได้
น้ำสีคราม
ตามมาดินี่ปลาลูกเต้าหิน มาเร็ว
ผู้หญิงเอาไว้ให้นั่ง หัวเรือ
ขามาเห็นนั่งเต็ม
อ่านาย กลับกันแล้วไปได้เวลากลับ
ก็คือประมาณรอบไปรอบบ่ายสามก็ ยังกลับทัน หนูก็หลับนั่งข้างหน้ากระโปรง มันไม่มี ขากลับหลับ
ไปไหนไป นายจะเดินใกล้ตรงนั้นเดี๋ยวตกหลงปะ ไหนปลา
ป้าจะเลย
เออ กลับมาเราเด็กๆเหนื่อย <laughs> ไปเที่ยวเกาะขามมาเหนื่อย